ผมมั่นใจในชัยชนะหนึ่งครั้งในการแข่งขันจิน dungeon ไซเลนแต่ Dungeon Master ก็ปรากฏตัวขึ้นยิ่งไปกว่านั้นจึงทำให้การแข่งขันสิ่งที่จะ ทำทุกอย่างกลายเป็นสูญเปล่า แต่ว่าไซเลสได้เข้าร่วมปาร์ตี้ ทำให้ได้โอกาสในการปราบปราม Dungeon Master มาไว้ในมือ ต้องปราบ Dungeon Master ให้ได้ การแข่งขันไซเลนจะถูกตัดสินกันตรงนี้แล้ว มันมี monster อยู่จริงๆด้วย แล้วก็การหายใจก็ลำบากบรรยากาศรอบตัวก็หนักอึ้ง ไม่ผิดแน่เป็นบรรยากาศตอนที่ Dungeon Master ออกมาค่ะ งั้นเหรอ เพราะแต่ก่อนเอมิลี่เคยใช้ชีวิตอยู่ใน dungeon ค่ะ ถึงจะเกิดขึ้นหลายครั้งที่เทรุรุตอนนั้นก็แค่ออกไปข้างนอก แต่ว่าตอนนี้มัน ชั้นนี้ก็เหมือนจะไม่อยู่แฮะ ลงมาได้ตรงนู้นกันเถอะ ได้ค่ะ เอ๊ะ คุณเซเลส เจ้านี่เหรอที่ล้มคอนราด family ในคืนเดียว Dungeon Master ไซเลน ม้าสองเขา เคยได้ยินมาก่อนค่ะ monster ตัวนี้คือ ผู้ที่ทำให้ความบริสุทธิ์ต้องแปดเปื้อน ไบคอนค่ะ เลยเลยค่ะเอมิลี่ ฮึบ ก่อนอื่นก็ต้องเอาอาวุธอันนั้นขอหักก่อนเลยค่ะ เป็นไงบ้าง คุณเอมิลี่ฉันก็จะช่วยด้วย ไบคอนคู่ต่อสู้ของแกก็คือ กระสุนติดตามต่างหาก คุณโยตะ ไบคอนตัวนั้นเหมือนจะมีอะไรบางอย่างขวางอยู่ไม่ได้ผลเลยค่ะ อย่าบอกนะว่ากระสุนติดตามก็ไม่ได้ผลด้วย barrier หรือไม่ก็มีอะไรบางอย่างออกมางั้นเหรอ คุณเรียวตะท่านจะใช้ Inferno ค่ะ ทั้งสองคนกระหน่ำโจมตีไม่ให้มันมีช่องว่างเลยค่ะ นั่นสินะยังไงก็ มีแค่ต้องโจมตีไปเรื่อยๆเท่านั้น เห็นได้ชัดเลยว่ารอบตัวของไบคอนจะมีสิ่งกีดขวางคล้ายๆกับ barrier อยู่ เมื่อโจมตีไประยะหนึ่ง สิ่งนั้นจะค่อยๆอ่อนแอลง และการโจมตีจะมีผล เพียงแต่ถ้าหยุดพักหายใจแล้วโจมตีอีกครั้ง barrier จะกลับมาเหมือนเดิมหรือก็คือ จำเป็นต้องโจมตีฝ่าเข้าไปภายในครั้งเดียว อะไรกันเหนื่อย หมายความว่ายังไง เหมือนกับร่างกายจะฝืดๆแฮะ แต่ว่าไป ฉันรู้สึกว่าใส่พลังได้ไม่เต็มที่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วค่ะ บาจริงถึงขีดจำกัดในเวลาแบบนี้เนี่ยนะเกิดอะไรดูสิคะ เท้าของไบคอนมีอะไรออกมาค่ะ นั่นวันเบิงเวทตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่สิ ไม่ใช่แค่ที่เท้าเวทนี่มันถูกเปิดใช้งานทั้งชั้น ไบคอนมีชื่อว่าผู้ทำให้ความบริสุทธิ์ต้องแปดเปื้อน หรือว่าบางที พลังของเจนี่เป็นการลดความสามารถใช่แล้ว ความสามารถของไบคอนคือ การลด status ความสามารถของอีกฝ่ายตรงข้ามลงมา2ระดับ เมื่อเปิดใช้งานความสามารถนี้แม้แต่ rank A ก็ลงไปเป็น rank C สิ่งที่ทำให้ คอนราด family แพ้ราบคาบเป็นความสามารถของไบคอนนี่เอง อย่าบอกนะว่า MP ของฉันก็ด้วย ยังไงก็มีแต่ต้องทำสินะคะ โจมตีระนาบข้างทั้งซ้ายขวาเลยเอมิลี่ค่ะ ฉันก็เผาให้สิ้น Inferno คุณโยตะเซเลสเขา เซเลสใช้เวทมนต์เยอะไปงั้นเหรอ ตอนนี้จะยิงกระสุนฟื้นฟูให้นะ ขอโทษนะคะ ฉันเป็นตัวต่อของทั้งสองคนค่ะ ถ้าจะล้มก็เผาตัวอย่างให้เสร็จก่อนสิ มันเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของทุกคนนะรู้ไหม อย่างน้อยจะล้มก็บอกก่อนนะ ฉันที่เป็นแบบนี้ก็ยังคิดว่าจะสามารถเป็นพลังของทั้งสองคนได้ แรกเริ่มฉันรู้สึกว่าก้าวเดินออกมาด้วยความตั้งใจของตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นก็ถูกช่วยไว้อีกครั้ง ฉันขอโทษนะคะที่เป็นพลังให้ไม่ได้ ทำไมถึงไร้พลังขนาดนี้กันล่ะ พูดอะไรออกมาน่ะ ต้องขอบคุณเซเลสตอนนี้ก็เลยได้อยู่สู้อยู่นี่ไง แค่อยู่ตรงนี้ก็เป็นพลังให้ได้แล้วล่ะ ถ้าหายดีแล้วก็ฝากสนับสนุนด้วยนะ คุณเรียวตะ ฮะ แต่ว่าแค่อย่างเดียวมัน อย่าทำตัวไร้ประโยชน์สิ ตัวเธอเองสำคัญกว่าความสามารถของเธอมากกว่านะ ว้าย เอมิลี่ แค่แผลถลอกนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้จะใช้กระสุนฟื้นฟู อยากปกป้องทั้งสองคน ต้องปกป้องเซเลสด้วยทุกอย่างที่ฉันมี เซเลส ฉันไปเองค่ะ คุณจะตาคือสิ่งนี้ค่ะ โอกาสนี้ที่เซเลสมอบให้ตอนนี้ล่ะ ตัดสินกันได้แล้ว
気がついたら隣にいるんだ。
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ <laughs> มาตอนท้ายที่แบบ ไม่ได้มาแบบทั่วไป เรามาแบบ epic epic นิดนึงแบบอยู่ในเกมโคโนซึบะนะครับผม ก็จะบอกอะไรนิดนึงนะ ก่อนนี้สำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ ใครที่อยากเล่นเกมนี้ไปหาโหลดมาเล่นนะครับผม ไปโหลดมาเลย <laughs> ชื่อเกมก็โคโนซึบะ Fantastic Day ก็แบบตอนที่เห็นครั้งแรกแหละ แล้วก็ ใครที่โหลดมาแล้วก็ มาอยู่ในที่ผมก็ได้นะ มาแบบ เวลามีอัปเดตเข้ามาในเกมอะก็ ช่วยมาบอกผมแบบนิดนึงแบบพี่ มีกิจกรรมนี้เข้ามาในเกมนะพี่แบบตู้สุ่มอะวันนั้นอะ ผมก็จะได้ไปเล่นเราจะได้เอาของมา แบบอยากสะสมแฟชั่นอะว่างั้นอะ ง่ายๆเนาะ ถ้าแฟชั่นไหนที่ผมไม่เอาผมก็จะไม่เล่นแต่ว่าถ้าแฟชั่นไหนที่ผมเอาผมก็จะเล่นแล้วผมก็จะหายไปสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ไม่ก็อาทิตย์เดียวเนาะ ไม่ก็ไม่ถึงอาทิตย์แล้วแต่ แล้วก็มาบอกแค่นี้แหละ <laughs> เพราะเรื่องเกม แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วก็ขอทุกคน
られるからご褒美な
ก็ เราดูตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ
してあげるから。
ขอบคุณครับ
わからない。